มาพี่น้องมาเจอเขาเจ้าลกกาลกกาดำให้ดำนา ในช่วงฤดูฝน ช่วงนี้เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาออกจาก เพิ่นลกกาแล้วเฮาก็สิพาพี่น้องไปเลาะ เบิ่งถนนหนทางว่าถนนหนทางอยู่ประเทศไทยเฮานี่เป็นจังได ในหน้าฝนนี้
เป๊กไปแล้วนี่มัน
ในหน้าฝนนี้มันมีหยังแน่อยู่ข้างทาง เฮาไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะว้าวแล้วก็ไปพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นลกกาดำให้ดำนาเพิ่นเพิ่นเตะขี้ตมใส่เลยพี่น้องเอ้ยไปเฮาก็ได้ มื้อหน้าจังมาเบิ่งใหม่พี่น้องให้เราเมื่อโซนอีตานะ มื้อนี้ไปก่อนมื้อนี้พี่น้องไปเลาะเบิ่งถนนหนทางก่อนมื้อนี้ ผู้ทางพ้นทางลงไปนากลางทุ่งกลางโคกกลางป่าตามให้ตามนา ไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งทางพ้นจังหน่อยพี่น้อง โอ้ยอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนนี่ตกคู่มือพี่น้องเอ้ยค่ำมาตกแล้ว ค่ำมาตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนดีเด้อสกลนครปีนี้พี่น้อง ว่าปีนี้แหละคู่คู่ปี สกลนครฝนดีดี ท้องไห้ท้องนา อันนี้เถียงให้เถียงนาพี่น้องทางหน้า อ้าว นกตัวนี้คือบินผู้เดียวเนาะบาดนี้เนาะบ่มีหมู่บ่นี่ ส่วนมากเพิ่นจะว่านเอาพี่น้องส่วนมากเพิ่นจะว่านเอา ว่านแล้วก็ตัด เจ้านี่ว่านแล้วตัดเอาพี่น้องเจ้านี่ ไปย้อนกลับคืนมา เขาจะพาพี่น้องออกไปเบิ่งถนนลักพี่น้องเนาะถนนใหญ่เนาะ ว่าเขาจะเจอหยังอยู่ข้างทางในช่วงฤดูกาล เพาะปลูกพี่น้องเลย ผู้เบ้าไทยย่อผู้สาวไทยย่อพากันลกก้าทั้งผู้เฒ่าก็มีพี่น้องโอ้อีตานะนั่งซ้ำมวยเลยอีตานะ โอ้แสดงว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วนี่ สุบยา <laughs> ตานั่งสุบยา เฮ้ยพี่น้องเป็นไรพี่น้อง น้ำไหลทัดทาพี่น้องฝนดีบ่ เป็นไรฝนดีบ่ พี่น้อง หมู่บ้านติดถนนหมู่บ้านติดไฮนา หอมพี่น้องหอมอย่างหอมข้าวพี่น้องเอ้ยหอมข้าว อ้าวลุย ยายนะไปใส่นะไปใส่ยาย โอ้ยายเราบ่มีเวียกเราเลาะเล่นพี่น้อง <laughs> ยายเราเลาะเล่น ค่อยลงไปทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเขียวพุ่มสวัย สวยงามตามท้องเรื่องเด้อพี่น้องเด้อ หมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่ติดถนนพี่น้องเอ้ย